สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ สำหรับวันนี้พาทุกคนออกนอกสถานที่นิดนึงค่ะ และขอให้เป็นวันดีๆสำหรับทุกคนด้วยนะคะ ส่งกำลังใจให้ค่ะ วันนี้อยากพามารู้จักกับพันไม้มงคลชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งมีชื่อว่า ว่านถุงเงินถุงทองค่ะ ว่านถุงเงินถุงทอง เป็นไม้ล้มลุก เขาจะมีอายุได้หลายปี ค่อนข้างจะโตช้านิดนึง จะมีความสูงประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตรนะคะ เห็นไหมคะว่าไซส์เขากำลังพอดีเลยนะคะ เป็นไซส์ที่น่ารักมากๆเลยค่ะ ส่วนลำต้นจะเป็นลำต้นใต้ดินนะคะ เป็นหัวคล้ายเผือก มีเง่ามักจะมีน้ำยางที่ทำให้คันเมื่อสัมผัสนะคะ ตรงนี้ก็ควรระวังนิดนึงค่ะ เป็นยังไงคะ เห็นความน่ารักและดูเขาสะดุดตาบ้างไหมคะ หวังว่าจะถูกใจท่านผู้ชมทุกคนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูความหมายและก็ลักษณะใกล้ๆของเขาอีกนิดนึงนะคะ ไปชมกันเลยค่ะเขาจะมีลักษณะใบเป็นใบเดี่ยว รูปหัวใจ แต่มักบิดเบี้ยวนิดนึงนะคะ แผ่นใบกว้างถึง สามสิบ เซนติเมตรค่ะ มีใบสีเขียว มีแถบด่าง สีขาวและสีเหลือง ประปรายนะคะ เหมือนพื้นสีเขียว ถูกแต้มด้วยสีขาวและสีเหลืองนะคะ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักความหมายของเขานะคะ เห็นไหมคะว่าใบนี้ พื้นสีเขียวและถูกแต้มด้วยสีขาว นี่แหละค่ะที่เขาเรียกว่าถุงเงิน เห็นลักษณะถุงเขาไหมคะ ที่ปลายใบนะคะ ปลายใบเขาจะห่อม้วนเชื่อมติดกัน และจะมีลักษณะคล้ายก้นถุงเงินนะคะ เห็นความหมายแล้วเริ่มจะนึกภาพออกแล้วใช่ไหมคะว่าทำไมเขาถึงชื่อ ว่านถุงเงินถุงทอง นี่แหละค่ะ เขาก็เอามาจากรูปลักษณ์ที่ธรรมชาติสร้างสรรค์ให้เข้ามานะคะ เห็นแล้วเริ่มหลงรัก เริ่มชอบแล้วใช่ไหมคะ บอกแล้วอะไรดีๆก็อยากบอกต่อกันค่ะ แล้วดูรูปลักษณ์ของเขาสิคะ เหมือนหัวใจ ทำให้เรารู้สึก หลงรักได้เลยค่ะ เห็นไหมคะว่า แม้แต่ใบที่ออกก่อนหน้านี้เขาก็ยังทิ้งลวดลายสีสัน ให้เราได้เชยชมอยู่นะคะ เดี๋ยวพาไปรู้จักกับอีกใบหนึ่งค่ะว่าเขาจะมีความหมายแตกต่างกันยังไง โอเคนะคะ นี่ค่ะทุกคน นี่คืออีกใบหนึ่งของของต้นของเขานะคะ ลักษณะใบของเขาก็เป็นรูปหัวใจ แต่จะแตกต่างกันนิดนึงก็คือ ใบที่มีพื้นสีเขียวเข้มเช่นนี้แล้วก็จะมีความต่างตรงที่ว่าเขามีสีเหลืองทองแต้มนะคะ ดูสิคะว่าเขาสร้างเสน่ห์ให้กับใบของเขามากมายขนาดไหน ดูความเป็นสีเหลืองทอง โดดเด่นขึ้นมาเลยนะคะ เลอค่ามาก เลอค่ามากๆเลยค่ะ นี่ล่ะค่ะ ใบนี้เขาจะเรียกว่า ถุงทองนะคะ เพราะว่าเขามีสีเหลืองทองค่ะ เขาสมชื่อมากๆเลยนะคะ และนี่ไง ถุงเก็บทรัพย์ ถุงเก็บเงินเก็บทองอยู่ที่ปลายใบเขานะคะ มียอดปลายแหลมแล้วก็มีลักษณะเชื่อมติดกันเป็นถุงทองเรียกทรัพย์นะคะ บางใบบางต้นเขาจะห่อเป็นรูปถุงเงินมาก ชัดเจนมากกว่านี้ก็มีนะคะ ถุงเงินถุงทองเรียกทรัพย์รับรับทรัพย์ไว้นะคะ เห็นไหมคะว่าความหมายเขาดี ใครๆก็อยากมีไว้เนาะ เอามาฝากค่ะ และเมื่อเขาออกดอก เขาจะออกเป็นช่อดอกออกจากซอกกาบใบนะคะ เป็นช่อเชิงรถมีกาบปีกค่ะ เมื่อบานเขาจะส่งกลิ่นหอมนะคะ เขาชอบดินร่วนซุย ชอบน้ำปานกลาง สามารถปลูกริมน้ำได้ค่ะ และชอบแสงแดดลำไรนะคะ คนสมัยก่อนเชื่อกันว่า ถ้าบ้านใดมีต้นถุงเงินถุงทอง จะทำให้ค้าขายดี เก็บเงินเก็บทองได้มากนะคะ เป็นว่านเสน่ห์เมตตามหานิยม เป็นมงคลดีมากๆเลยค่ะ เป็นยังไงคะ เห็นความแปลกตาสำหรับต้นว่านมงคลชนิดนี้ไหมคะ ความหมายเขาก็ดีเลอค่ามากเลยค่ะ มีถุงเงินถุงทองรับทรัพย์แบบนี้น่ามีไว้นะคะ และเห็นเจ้าของต้นไม้ให้คำบอกกล่าวว่า ถ้าเขาสามารถมีถึงห้าใบต่อต้นนะคะ และใบที่ห้ากำลังจะชูโดดเด่นขึ้นมาให้เราได้เห็นนะคะ เมื่อครบห้าใบ จะทำให้มีความโชคดีครบสมบูรณ์แบบค่ะ ก็น่าจะจริงนะคะ เลี้ยงมากกว่าห้าใบก็ยิ่งดีใหญ่เลยค่ะ จะได้ส่งเสริมให้เรามีพลังในการทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ รับทรัพย์ มีถุงเงินถุงทองไว้เก็บ สวยมากๆเลยค่ะ สมชื่อ เก๋ไก๋มาก แปลก ถ้าประทับใจก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ บ๊ายบาย